ใช่ไหม
ปีเตอร์ที่แต่ชัดและไม่เหมือนใครของเขาของเขา
ก็ปล่อยใยใช่ไหม
เล่าเรื่องนิดนึง
สไปเดอร์แมนปล่อยใยได้ก่อได้บินได้
ที่ไม่มีคน
ใครไม่รู้เรื่อง
ปล่อยใยแมงมุมได้ด้วยสไปเดอร์แมนปล่อยใยได้บินได้
มี
เขามีชื่อเดิมว่า
ตอนหนึ่งที่ สไปเดอร์แมนใยหมด
ถูกแมงมุมอาบกัดอะค่ะ ภาพรัง
มีตอนหนึ่งที่สไปเดอร์แมนใยหมดเขาก็เลยหัวฟาดถังขยะแล้วเขาก็ไม่เป็นสไปเดอร์แมน
ทำเอา
แต่ตอน
ศึกษาวิทยาศาสตร์อยู่
เขาก็เลยกลาย
ทดลองทางวิทยาศาสตร์
ต่อไป
แมงมุม
ไอรอนแมนใครอยากเป็นไอรอนแมน
ไอรอนแมน
ไอรอนแมน
อมอง
ไม่อยากเป็น
ธรรมดา
เขาเรียกอะไรนะอยู่ตรงหน้าอกเขาเรียกว่าอะไรนะ
แต่ว่ารวยแล้ว
ไอรอนแมนคือชุด
สามารถสร้างชุด
ไม่ใช่ที่แบบเข้าไปในแบบ
ครูครับ
ไม่
เออไอรอนแมนตอนแรกเออตัวเหมือนอมองอัดเลยครู
เอออ่ะพูดกันถกเถียงกันสิ
แบบตอนแรกๆปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า
มันที่
ให้ความรู้คุณหน่อยสิ
สามารถแต่งตัวแบบเป็นจริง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 
แต่ละข้างก็เป็นวงกลมสี่เหลี่ยมบ้าง
ตอนแรกเขาเป็นเป็นอ่า
ไอรอนแมนมีตอนที่เก่ากว่านั้นคือตอนหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าตอนนั้นยังเป็นเป็นชุดสีแดงแต่ว่าเป็นแค่หน้าอกเป็นแค่จะกระจก
มันเหมือน
เหมือนเดิม
อ๋อตรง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 หน้าอกเขาคือตาปฏิกรณ์อาร์ทำให้เขามีชีวิตอยู่
ในชีวิตจริงตอนถอดชุดเกราะเขาก็มีไอ้วงกลมตรงหน้าอก
ตาปฏิ
ตอนนั้น
กรณ์อาร์
อืมตาปฏิกรณ์อาร์เพราะว่าตอนแรกโดนจับอ่าโดน
ครูค่ะไม่มีของผู้หญิงเลยเหรอคะ
อยากเป็นสไปเดอร์แมนผมจะให้แมงมุมกัดผม
นึกไว้นะ ตัวเองอยากเป็นอะไรนึกไว้นะ
แมงมุมกัดนะ
ต่อไป
ก็เทพเจ้าทอเอ้ยทำไมเด็กตัวเล็กจัง
เขาเรียกว่าเทพเจ้าสายฟ้า
ใจเกเรกันเลยทีเดียวตั้ง
รอผู้ใจเกเร
วัดความรู้
โอดิน
เทพเจ้าทอค้อนค้อนใช้ค้อนที่จริงพลังเขา
นั่นนายเหรอทอ
สาวสาวสาวเขาชอบครับ เพราะว่าเพราะว่าทอคอกล้ามโตก็เลยฉายาว่าใจเกเร
ชื่อใจเกเรเหรอคนนี้ฉายา
คอนเยลลี่
ฉายาก็คือใจเกเรเพราะว่ากล้ามเขาใหญ่
เป็นบุตรแห่ง
ไม่ใช่แล้วว่า
ใจเกเรอะไร
ส่
วนโปโลก็คือนักหลงทาง
ผมว่าทอไม่ใจเกเรหรอกใจเกเร
มันใช้ค้อน
เป็นบุตรแห่งอะไรบุตรแห่งอะไร
บุตรแห่ง
บุตรแห่งโอดิน
เป็นบุตรแห่งโอดิน
ใช่
โอดินบุตรแห่งโอ
อ่าจ้าจ้าเป็นบุตรจ้าจ้าเป็นบุตรแห่งอะไร
อะไรนะ
โอดิน
สายฟ้าครับ
แล้วทอก็ใช้ขวานโอดิน
บุตรบุตรแห่งตระกูลนุ่มน
โอดิน
แห่งแห่งตระกูล
เออโอดิน
ทอมันใช้ขวานแล้ว
อ่ะภูมิภูมินะคะเป็นเป็นบุตรแห่งอะไรลูก
อยู่กับตันอเมริกา
บุตรแห่งเงื่อนจำนง
เป็น
ไป
แห่ง
กัปตันอเมริกา
ภูมิภูมิ
เป็นบุตรแห่งฮอก
ยกค้อนของ
อ่า
วอตส์ครับ
ทอได้ทอก็เลยยก
มาริโอบอกว่าภูมิภูมิเป็นบุตรอะไรนะบุตรแห่ง
แห่งเนื่องเนื่องจำนง
บุตรแห่งเรื่องจำนวน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็น
นงนงครับจำนงนง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บุตรแห่งโอดินค่ะ
อ่ะมีฉายา มีฉายา
บุตรแห่งเกงในเข้าวิน
ขนาด แห่งโจโจ้ครับ
เดี๋ยวเราต่อไป ต่อไปนะคะเป็นแฟน
ๆเอ้ยสตาร์คที่หน้า
นี่ผมไม่รู้จักเลยเลย
Fantastic Four One
เอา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 ไป
แฟน อ๋อ มนุษย์ร่างหินเหรอ
การ
อันนี้คือมนุษย์
อ่าแฟน อ่า
ไอเดีย
แฟน Fantastic มีมีกี่ตัวลูก มีกี่ตัวในทีมเขามีกี่ตัว
สี่สี่
ไหม สี่ค่ะ
มีสี่ตัวเก่งมาก
สี่คน
มีสิ่งมาไอมาสี่คนนะไอมาสี่คน
มีผู้หญิงด้วยครูมีผู้หญิง
ไอมาอ่ะเดี๋ยวมีผู้หญิงเดี๋ยวมีอ่ะอันแรกพลังอันของตัวแรกคือเป็นพลังอะไร
เรียกหินเหรอครูแข็งแกร่งเหนือมนุษย์เหมือนเออเดิม
พลัง
ยังไงก็เหนือมนุษย์อยู่แล้วล่ะตัวก็ไม่ใช่มนุษย์
พลังหินใช่ไหม
เขามีพลังแห่งมาเดินโชว์เก๊กเชื่ออยู่ท้ายเดินเทพยาสายฟ้าสายฟ้าสายแล้วแต่
มัน คือ ร่างกายทั้งตัวเป็นหินหมดเลย
ใช้หินใช่ไหมใช้หินเป็นพลังใช่ไหม
เขาเขามีพลังเก๊กโชว์หล่อ
พลังเก๊กโชหล่อ
ครูคนนี้เป็นบุตรของโอดินแน่ๆเลย
ต่อไป
เป็น
ตัวที่สองตัวที่สองเป็นอะไรลูก
The Flash
ไฟแม่น้องเพลิง
Flash
ฮิวแมน
เดี๋ยวเป็น
เทพเจ้าแห่งไฟ
Fantastic Four
เดอะแฟนเดอะ
เทพเจ้าแห่งไฟครับ
อ่าเดี๋ยวดูซิ
เจ้าแห่งไฟ
เขาบอกว่าตัวเนี้ยชอบชอบแกล้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว The Flash
คนแล้วก็หยอกคนไปทั่วใช่ไหมหยอกยังไง
อันอันอันนี้อันอันนี้เขาไม่ได้ชื่อแฟนติกแฟนแฟนติกโฟเขาเขาชื่อ
ใช่ค่ะ
อ่า
ดรอปได้ไหม
ไฟแมน
เขาชื่อไฟแมนถูกต้องแต่ว่าเขาอยู่ในทีมแฟน
หยอกได้ไหม
Fireman Firefighter
ไม่
Fantastic Four ใช่ไหม
เหรอเออ
ผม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 เรียกว่าไฟ
เขาอยู่ไลน์แมนส่วนเขาเป็น
ใช่ค่ะ
เขาเป็นนักขับไลน์แมน
ครูครับผมรู้แล้วว่าทำไมไฟไหม้ป่าบ่อยๆ
อ่า ใครกลัวไฟบ้าง
อาจจะเป็นเพราะคนนี้นี่เอง
ไม่กลัวไม่กลัว
ใครใครกลัวไฟจะชอบเป็นตัวนี้ไหมอยากเป็นตัวนี้ไหม
อยากอ๋อฮิว
ไป
อยากเป็นครับ
แมนบอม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 
อยากเป็น
อยากเป็นค่ะเพราะเขาเป็น
อยากเป็นค่ะ
อ่า
ผู้ชาย
เอาเอาไว้เผาเอาไว้เผาคนดีหรือว่าคนเลวลูก
เอาของเลวดีกว่า
คนเลวครับ
คนเลว
อย่าเผาคนนะ
คนเลวค่ะคนเลวคนเลว
ใครสักคนหนึ่ง
อ่าอย่าเผาคนนู้นคนนี้นะ
ในดีซีมีภาคหนึ่งที่มีตัวบั๊กนะ
ไม่มีใครสอนแนะแนวล่ะ
คุณต้องเป็นคนดี
ทำได้ครับ ไม่ยาก
ไม่ได้ยินเสียงใช่ไหมคุณได้ยินคนเดียวใช่ไหม
นี่มันเอ็ด
กินของปีศาจในในดีซีมีภาคหนึ่งที่มีตัวบั๊กอะครู
โอเค อ่ะตัวที่สาม ผู้หญิงมาแล้วดีซีผู้หญิงตัวที่สาม
นี่คุณตัวผู้หญิง
บอล
สาวน้อยพลังล่อง
ว่ายโรคผู้ชาย
บอล
ไอ้วันที่มันล่องหนได้อะค่ะครู
โรบินหรือ
พลังของเขาเป็นยังไง
สาวน้อยพลังล่องหน
เปล่า
ลูกตัวนี้พลังของเขาเป็นไง
ครู
น่าจะล่องหนครับเพราะเขาบอกว่า invisible คือตัวล่องหนแล้วผม
สวยอะ
สวย
เล่นเกมแล้วผมอ่าน
สวยมาก
ว่า
ตัวล่องหน
สวย
invisible
สวยผมบอล
สวย
สวยกว่าตาย
นะคะ
ล่องหน
ใช้เป็นพลัง
ดีก็ส่วนใหญ่ดูนะ
ล่องหนใช่ไหมตัวนี้
มอน
Invisible Woman
invisible
Invisible Woman
บ้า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 
ล่องหน
invisible นั่นแปลว่าล่อง
อ่ะตัวที่สี่เดี๋ยวเราไปเร็วๆเลยเราหมดเวลาหรือยังเหลืออีกครึ่งชั่วโมง
โอ้โอ้ดีใจ
ยังครับ
อ่ะตัวที่เป็นหัวหน้าตัวที่เป็นหัวหน้าใน
เป็นหัวหน้าเขาใช้
กว่าเออ
แก๊งนี้
มิสเตอร์
เยอะๆเลยครับ
เขาเป็นหัวหน้าพลังหัวหน้าเป็นทำยังไงลูก
วนยังยืด เขากินผลยางยืดเข้าไปแล้วเขาได้กลายเป็น ราชา
ไม่รู้
ของทะเลครับ
แล้วก็เป็นแล้วก็แขนยืดไปทั้งตัว
ข้ามเรื่องสามร้อยเปอร์เซ็นต์
ข้าม
ไหนครูหัวหน้า
ลูฟี่
อ้าวทำไมภาพมันไม่ขึ้นอ่ะ
ช่วยครูทำไมภาพมันไม่
เดี๋ยวนะลูก
ยางยืด
ค้างทำไมไม่ขึ้น
ลอย
อันนี้หนูเห็นตอนเนี้ยเป็นรูปของอะไร
ระฆังยาง
รูปของ
ยางยืดหรือยังอ่ะยางยืดมาแล้ว
นี่ไงครูยางยืดอ่ะเนี่ย
ใช้ค
ครูเนี่ยลูฟี่
เขาชื่อว่ามิสเตอร์
ทุกคนทุกคนหยุดก่อนทุกคนหยุดก่อนมาริโอจะเล่าให้ฟัง
ทุกคนปิดไม้
มิสเตอร์แฟนตาติโกเขาได้เป็นคนพบผลปีศาจในถ้ำหนึ่งน้ำนางนอนแล้วเขาได้กินเข้าไปเขาเขาเลยมีพลังยางยืด
พลังยางยืดอะไรล่ะ
แล้วแล้วเขาก็กลายเป็นราชาโจรสลัดของทะเลครับ
โอ้อันนี้ข้ามเรื่องแบบสามร้อย
ยางยืดเนี่ยแหละ
เป็นการยำรวมเยอะมากเลยใช่ไหม
นี่คือการข้ามเรื่องแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์
สลัดอ่ะ
แล้ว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 เข้าไปสู้กับเรือแบ็คโฮ
เกี่ยวกับอะไรกับโจรสลัด
แล้วมาอยู่อีกเหรอ
ไม่รู้ค่ะ
นี่มันเกี่ยวกับวันพีซแน่เลย
อ่ะตัวนี้
หนังเรื่องนี้เกี่ยวกับวันพีซ
มันกินผลปีศาจ
ใครมีคนพิมพ์มาโรบินตอนแรก
โรบิน
โรบิน
นี่โรบิน
ไหนใครที่รู้จักเป็นโร
คือโรบินครับด้วยการ์ตูน
ไหนเล่าให้ฟังเป็นยังไงตัวนี้
การ์ตูนกระป๋องน้องน้อยมาก
มีคนพิมพ์มาอยู่โรบินอ่ะ
เขาเป็นคนเป็นบอกเลย
คู่สไปเดอร์แมนไม่ใช่คู่หูแบ็คแมน
โรบินกับแฮ
พลังของเขาเป็นยังไงโรบิน
ครับพวกชุดสีเขียวครับไปทางโลกด้วยกิน
โรบินครับเรื่องแบ็คแมน
โอเคสังเกตนะอ่ะจุดเด่นคือเป็นกางเกงในสีเขียว
ดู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 
โรบิน
โรบินโรบิน
ครูครับผมสงสัยมานานแล้วว่าทำไม
อันนี้คือกัปตันอันนี้คืออันนี้คือ
ครู
กัปตันอเมริกาเป็นอมตะใช่ไหม
ครับ ครูครับ ผมสงสัยมานานแล้วว่าทำไมทำไมซูเปอร์แมนถึงใส่กางเกงในด้านนอกอะครู
เออ เพื่อนสงสัยว่าทำไมซูเปอร์แมนถึงใส่กางเกงในข้างนอก
กับมนุษย์เขาก็บอกใครว่า
สงสัยก็อยากจะโชว์ให้โลกรู้ว่ากางเกงในตัวนี้ดีต่อ
แค่ หรือเปล่า
ประมาณนั้นครับก็อย่างโล่งก็ได้
มันแบบอาจจะเย็น
มันแพ้การต่อสู้ครูมันอ่อนแอครับ
เย็นสบายลูกเย็นสบายใส่กางเกงในไว้ข้างนอกอ่ะอันนี้เราพูดกัปตันอเมริกาเป็นคนที่แข็งแรงที่สุดในโลกใช่ไหม
ไม่
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ค่อย
ก็ไม่ค่อยก็ไม่ค่อย
ยังไงก็แพ้ชาวเดอร์
เออยังไงก็แพ้ใครนะภูมิภู
แพ้ชาวเดอร์
ชาวเดอร์
แพ้ชาว
ชาวเดอร์เคยกินดวงจันทร์มาแล้วครับ
พลังแห่งการตีพ่อตีแม่ไง
มวลและหัวใจที่แตกสลายไปทั้งมวลผมก็
เป็นเล็กเล็ก
กรีนแอโร่ไม่ใช่
โลโลโรบินร่างสองไงโรบินร่างสองไง
อันนี้คือ Green Lantern หรืออะไรสักอย่าง
ตอนนี้พลัง
กรีนแลนเทอร์ครับกรีนแลนเทอร์
แลนเทิร์นค่ะ
มีพลัง Green Lantern เป็นแบบไหน
ครูหนูอ่านถูกแล้ว
เป็นแบบใส่แหวนครับแล้วก็แต่งตัวสีเขียว
อ๋อเขาจะใส่แหวนสามารถพลังได้หลายรูปแบบใช่ไหม
คนที่มารับบทนี้คืออะไรอาเลโนคนที่แสดงฟ้าและหนัง
พลังจิต
อืม
สามารถเสกอะไรออกมาจากแหวนก็ได้
อ๋อกักเก็บอากาศได้ด้วยใช่ไหม
ไม่รู้ครับใส่แหวน
นี่ไง
อยู่นอกอวกาศได้ด้วยครับครู
สามารถบินได้ด้วย
ปล่อยพลังออกมาจากแหวน
สื่อกลางครับเขาเรียกว่าใช้แหวนเป็นสื่อกลาง
อ๋อใช้แหวนเป็นสื่อกลาง คีรากรบอกว่าคนนี้ใช้แหวนเป็นสื่อกลางถูกต้องนะโอเค
สื่อกลางการไหลเวียนของหัวใจไม่ใช่
ไปเรื่อย
โอ้โห
ต่อไป The Flash The Flash
The Flash
หมดเวลาแล้ว
ใช้แหวนเป็นสื่อกลาง
แสง
หรือ
ความเร็วแสง
เขาใช้แหวนเป็นสื่อกลาง
วิ่งเร็วพลังวิ่งเร็วธนพันธ์ตอบอ่ะทุกคนเปิดไมค์ธนพันธ์ตอบ
The Flash
อ่ะเมื่อกี้มีคนยกมือธนพันธ์
ตอนนึงในดีซีอ่ะ
เป็นเป็นยังไง
ที่ผมเรียก
ผมอยากโดนแฟลชแบบนี้บ้าง
เนี่ย
ตอนนั้นอะ The Flash
โดนแฟลชไปแล้วก็วิ่งเร็วแบบนี้บ้าง
ครับในไทยก็มี Super Hero นะครับในไทยอ่ะ
ในไทยก็มี Super Hero มีใครบ้าง
ดินน้ำลมไฟนายสนใจเข้ากลุ่มมาเวลไหมเพื่อน
ตอนเป็นเด็กคุณนุกเป็นน้ำนะใครเป็นอะไร
หนูเป็นไฟ
ผมผมจะเล่าเรื่อง
เป็นไฟ
น้ำน้ำฟังครับ
อ่ะที่มาของ The Flash นะคะ ฟังค่ะ
เขาเขาวันหนึ่งเขาได้ไปซื้อไอติมแล้วเขาจะรับพลังความเร็วจากไอติมวอลเขาก็ไป
เขาโดน
เขาก็ไปถึงร่างของนักวิ่งระดับโลกที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก
ผมคือประธานบริษัท
เขาได้เขาได้รับพลังมาจากรถไอติมวอลเนื่องจากเวลาจะซื้อไอติมก็ไม่มีใครเห็นเขาอยู่เวลาจะกินไอติม
เวลา
แค่นั้นแหละครับ
เวลาวิ่งตามรถไอติมวอล
สาระ
เวลาจะกินไอติม
สาระอยู่ตรงไหน
เวลาจะกินไอติมพวกเราจะไม่เห็นเขาเวลาจะไปหยิบเหรียญแล้วก็เลยอดกินไอติมอย่างที่เห็นนะครับพี่น้อง
ครูครับครูครับผมไม่ทายว่ารถอะไรเร็วที่สุดในโลก
ไอติมวอลนั่นเอง
รถไอติมวอล
นะครูนะ
The Flash เป็นพนักงานบริษัทธรรมดาใช่ไหมลูก
รถไอติมวอล
เขาก็ได้รับพลังยางยืด
เขาวิ่งเร็ววิ่งเร็วเหมือนสายฟ้าใช่ไหม
ไม่ทายว่า รถอะไรเร็วที่สุดในไทยครับ
อืม
รถไอติม
รถไอติมวอลสีแดง
ไอติมวอลเร็วกว่า
นั่นไง เรียกพลัง The Flash มา
อ่าอ่า ต่อไปอันสุดท้ายละอันสุดท้ายละ
อันนี้คือ
The Hulk
The Hulk เขาเป็นยังไงตอนนี้ตอนแรกเขาเขาเป็นด็อกเตอร์ใช่ไหมคนนี้
เป็นด็อกเตอร์
เป็นด็อกเตอร์เป็น
แล้วแบบอุบัติเหตุจากการทดลองรังสีแกมมา
จะเล่าให้ฟัง
ที่อุบัติเหตุจากการทดลองจนถูก
อันนี้เอาอันนี้เอา
เขาเขาชื่อเดอะฮักใช่ไหมครับ
เรียนทุกคนฟังนะคะมาเริ่มเขาจะมีสาระแล้วเราพูด
ที่มีพลังมหาศาล
ฟังมาริโอ
เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทดลองรังสี
ครูครับตัวนี้ตัวอะไรผมไม่เคยเห็นเลยอะครู
ไม่ฟังเลยเลย
อ่ะ
ฟังมาริโอก่อน
มันไม่มีซิกแพคมันมีดา
ทุกคนฟังทุกคนฟังเขาเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่โดนที่ทดลองรังสีแกมมาอยู่แล้วโดนรังสีแกมมาครอบ
โดนปุ๊บก็
โดนตัวแล้วทำให้กลายร่างเป็นยักษ์เขียวที่สามารถเสื้อกับกางเกงที่ไม่เคยขาดได้
เขียวแล้วก็กลายเป็นคนแล้วก็
ความพิเศษทุกคนครับฟังก่อนความพิเศษของฮักยักษ์เอ่อความความพิเศษของฮักยักษ์เขียวนี่คือแปลงร่างยังไงกางเกงก็ไม่เคยขาดนะครับ
อยากบ้าง
แต่ว่าชุดเป็นยังไง
ทุกคนครับ ชุดชุดเดอะฮักทำออกแบบพิเศษแปลงร่างยังไงกางเกงก็ไม่เคยขาดครับ
นอกจากเสื้อ
ทำไมอ่ะมาริโอ
อ่ะขอบคุณมาริโอ
เพราะเขาทำมาจากยางพาราของประเทศไทยยังไงล่ะ
ยังมาลาของประเทศไทย
ไม่เคยขาดจริงๆนะ
กางเกงไม่เคยขาดแต่ว่าเสื้อขาดใช่ไหม
ครับ
ครูค่ะงานวันนี้
อ่าทีนี้ อ่า วันนี้จะให้ทำอะไร อ่าดู ให้นักเรียน
วาดรูป
เพื่อนปิดไมค์เราจะฟังครู
คนปิดไมค์ลูก ให้นักเดี๋ยวเราเวลาอีกสิบห้าเอ่ออีกยี่สิบนาทีนะ ให้นักเรียนวาดรูป Super Hero ที่ฉันอยากจะเป็นในจินตนาการของนักเรียนเนี่ย พร้อมอธิบายความสามารถพลังช่วยเรื่องอะไรได้บ้าง ไม่จำเป็นต้องเป็น ฮีโร่ที่เราพูดมาเมื่อกี้ เดี๋ยวคุณนุกจะเปิดตัวอย่างให้ดู มี
สามารถเอาเอาในอนิเมะหรือว่าการ์ตูนได้ไหมครับ
อนิเมะก็ได้สายอนิเมะก็ได้
สามารถให้ใครบางคนออกไปจากประเทศเรา
ครูครับ
อ่ะดูตัวอย่างจากเพื่อนนักเรียนของของนักเรียน
เช่นอย่างเช่นตู่
บิ๊กตู่บิ๊กตู่เรื่องอื่นมาเช่นคิริโตะที่มันแนะนำมาอันนั้นไม่ใช่ฮีโร่
เอาเอาตัวที่ เอาตัวที่เป็นนักเรียนให้เป็นฮีโร่ของตัวเอง จริงๆนะ
ถ้าถ้าจะเอาเอาเรื่อง
อ่ะเดี๋ยวดูตัวอย่างของเพื่อนนักเรียนของนักเรียน เพื่อนนักเรียน อายุเท่าๆกันเลย ดูซิเขาจะเป็นฮีโร่ตัวไหนเขา
ใจคนกว่าขยะ
คนนี้เขาสร้าง
ดูสิดูสิ
เขาสร้างเขาสร้างฮีโร่ขึ้นมาเอง ดูดิเขาจะเป็นอะไร
ด้วยการเก็บ
อ่ะตั้งใจดูนะ
แปลงร่างเป็นมดเขียวอีฟ้า
อ่ะดูดูดูทุกคนปิดใหม่ ดูสิ
จะบอกนะว่าฮีโร่อะไรอ่ะ
ดูดู จะเป็นฮีโร่อะไร
นักนักนักสู้พันหนังสือ
เผื่อว่านักเรียนจะได้แรงบันดาลใจจากเพื่อนนักเรียนคนนี้
ตายแล้วค่ะ
อย่าร้องไห้นะอย่าร้องไห้นะ
ผมผมผมจะร้องไห้แล้วครับผมกำลังหัดใช้น้ำตาเทียมอยู่
ไปแล้ว
ผมกำลังหัดใช้น้ำตา
จะร้องไห้แล้วครับเพราะฝุ่นเข้าตา
อ่ะมนุษย์แม่เหล็กมีมนุษย์แม่เหล็ก
ยอดมนุษย์เวลา
ยอดมนุษย์หยุดเวลายอดมนุษย์ทำการบ้าน
ยอดมนุษย์ขึ้นเสียงซูเปอร์ฮอล
ยอดมนุษย์เสียงยอดมนุษย์ขยะ อันนี้ทำมาจากเรื่องจริงนะลูกนะ
มาจากเรื่องจริงที่พวกการ์ตูน
นี่พวกเธอพรชัยอยู่ไหนน่ะ
มันทำเวรที่อื่นนะครับครู
หมายความว่าไง
อะไรบ้าง
มนุษย์จอมขยะที่มีพลังสามารถติดต่อ
ฟังเลยโอ้ฟัง ฟังด้วย
ทุกคนปิด
ครูดูบ่อยแล้วครูจะได้ทำถูกไง มาดู มนุษย์ไทยดูให้คุณ
นี่มัน นี่มัน Super Hero พันวิ่ง
ดูซิเขาจะเป็นเป็นฮีโร่ได้ไง เขาอยากเป็นยังไง ได้ยินเสียงไหมมาริโอ ได้ยินเสียง
พี่พรชัยไม่อยู่
อ่าแม่เขาเห็นแม่แล้ว
มันอะไปช่วยแม่มันทำงาน
กลับไปทำการบ้าน
ได้ไม่เรียนไปสองครึ่ง
อ่า
เรียน
ครูปิดไมค์หน่อยผมไม่ได้ยิน
เป็นคนจนแต่ทำไมทั้งแม่ทั้งลูกอ้วนเป็นครอบครัวตัวกลม
อ่าเขา
แม่ปวดอีกแล้วเหรอ
เป็นพันธุกรรมลูก
เมื่อปีที่แล้วอ่ะแม่มันอะถูกรถชน
เขาช่วยแม่
อ่ะแล้วเพื่อนจะไปเล่าเรื่องให้เขาฟังทำไมอ่ะ
ก็เอามาทำเป็น วิดีโอไปอ่ะ Super Hero Super Hero นั่นเห็นไหมเขาเริ่มสร้างแล้วหมวก หมวกปรับอุณหภูมิร่างกายนี่นี่มานี่ ไม้กวาดพลังนาโนมาแล้ว เอาแม่ ใครจะสู้พี่ไหม เออ เอาไว้ปกป้องแม่ จากอันตราย
ไม้กวาด
เออ เป็นยังไงล่ะ
นักสู้พันขยะ
อย่าร้องนะอย่าร้องนะ
เมื่อกี้ผมจะร้องนะครู
แม่จะได้
ผมไม่ร้องแต่ผมน้ำลายไหลครับ
ผม ผม
<laughs> อ่า
ผมผมผมก็ลองเอาผมมาใช้น้ำตาเทียมครับ
เออ
ครูขาทำไมเสียงครู
ซื้อเลย นี่สามารถทำใช้ตาม
กระตุกจังคะ
ที่เรา อ่าได้สิบเต็มสิบเลย
ผมตัดแบบกำจัดได้ทันทีสิบเต็มสิบ
เออผลตัด
อันนี้คือวิชาแนะแนวเหมือนกัน
ทำไมผมวาดรูปโคตรสวยแต่ทำไมไม่เห็นได้สิบเต็มสิบ
อ่าเพราะเรื่องดีๆเกิดได้ขึ้นทุกวัน
เพราะเรื่องดีๆเกิดขึ้นทุกวันคลิกเพื่อรับสิ่งดีๆได้ที่เบอร์
ประกันภัยชีวิต
จากไทยประกันชีวิตนะคะ
ไม่ว่าแล้ว
อ๋อนะ
เรียก
อ่าเอามา อ่าดูแรงบันดาลใจแล้วใช่ไหมในวิดีโอเขาอยากเป็นยอดมนุษย์อะไรลูก
ยอดมนุษย์ขยะ
ยอดมนุษย์ขยะครับ
ยอดมนุษย์ขยะค่ะ
ยอดมนุษย์ขยะ เออแบบนี้เราสร้างเราสร้างยอดมนุษย์ของตัวเองขึ้นมา โดยขึ้นต้นว่า Super Hero จุดๆๆข้างหลังนักเรียนไปคิดมาเองว่าอยากเป็นตัวอะไรแล้วก็สร้างเป็น เป็นชุดที่ใส่
เฮ้ยฮีโร่ผัดข้าวเหนียว
อาวุธที่เราจะใช้
ของผมไม่มีในความคิด
อ่าไม่มีแล้วก็
คือไม้กวาดกับที่เก็บขยะ
อ่าแต่เราไม่ต้องทำตามเพื่อนในในวิดีโอลูกเรา
ผมคือรองเท้าครับครู
เรามองจากเรื่องใกล้ๆตัวใช่ไหมเราก็ดู
ใช้เป็น Super Hero ช่วยคนอื่น
ว่าเราเนี่ยจะ เป็นจะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเนี่ยเราจะเป็นยอดมนุษย์ช่วยอะไรในสังคมดี
ช่วยผู้อื่น
หรือใครอยากมีในจินตนาการอ่ะสมมติว่าหนูเอาเอาอนิเมะหนูหนูเอาชื่ออนิเมะมาใช่ไหมแต่ว่าหนูสามารถเปลี่ยนพลังของเขาเปลี่ยนอ่าเขาเรียกว่าอะไรลูก
ผมมีในจินตนาการแล้วล่ะ
เป็นอย่างอื่น
What the fucking bitch
ได้ ตามจินตนาการของตัวเองเลย
ไม้กวาดคู่พลังนาโน
อ่ะหนูอยากเอาอาวุธของของตัวนี้มาใส่ตัวนี้ได้หมดเลย นึกนึกภาพออกไหม อ่ะแล้วก็ทำลงในใบ
ผมสามารถเอาทุกตัวมารวมกันได้ไหมครับครู
อาวุธของคิริโตะมาใส่
อ่ะสามารถเอาทุกตัวมารวมกันได้อย่างเล็กอย่างละหน่อยแล้วหนูก็เขียนอธิบายแบบนี้นะเหมือนเพื่อนเนี่ย เป็นหมวกอ่ะหมวกเนี่ยคอยปรับอุณหภูมิร่างกายไม่ให้ร้อน
บอก
อ่ะใช่ไหมหมวกใส่เพื่อแบบอุณหภูมิร่างกายไม่ให้ร้อนแล้วก็ตั้งชื่อให้มันแว่นสแกนหาสิ่งสกปรกเพราะว่าเพื่อนเป็นยอดมนุษย์ขยะใช่ไหมคะ อ่ะมีแว่นสแกน มีอะไรอีกมีชุดเกราะเรืองแสงทำงานอัตโนมัติช่วยปกป้องอันตรายจากรถยนต์ก็คือ
ผมผิดอยู่สองข้อที่ครูทำอักษรตัวอักษรเล็กๆอะครับครู
ก็คือรถยนต์จะทำอันตรายไม่ได้เวลาที่เขากำลังกวาดขยะอยู่ อ่ะ มีเครื่องมือสื่อสารด้วย โอ้ มีไม้กวาดพลังนาโน
ต้องเขียนอาวุธเหมือนเขาด้วยเหรอคะ
ไม้กวาดพลังงานลอย
อ่ะอาวุธไม่ต้องเหมือนเขาก็ได้ลูกแต่ว่า สมมติว่าหนูเอาอ่ากัปตันมาเวลมาใช่ไหม
มันไม่จะพูดต่อได้ไหม
แล้วหนู แล้วหนูจะตั้งชื่อเป็นชื่อใหม่ อันดับแรกตั้งชื่อยอดมนุษย์ของตัวเองเนี่ยเป็นชื่อใหม่ อะไรก็ได้นะคะออกไหมแล้วหนูก็ใส่ ใส่พลังของเขาเนี่ยอุปกรณ์พลังความสามารถเนี่ย ตามที่หนูจินตนาการอะไรก็ได้ แล้ววาดออกมาเป็นรูปแล้วหนูก็โยงออกมาแบบเป็นเพื่อนแบบนี้เหมือนเพื่อนแบบคนนี้ เห็นไหม อ่า แบบนี้ หรือหนูจะไปวาดเอา Super Hero ที่เราเรียนเมื่อต้นคาบเนี่ยมาก็ได้ยกมาเลยก็ได้ แต่สามารถเพิ่ม อ่า เพิ่มความสามารถให้เขาไปอีก
อันดับหนึ่ง
อันดับแรก
คิริโตะแล้วใส่พลังสตาร์เบิร์ดตีมเข้าไป
อันดับแรกนะ เราต้องตั้งว่าเราเป็น Super Hero อะไรก่อน แล้วเรา
คะมันเหมือนใครพูดหลายคน
ฮีโร่ผมชื่อว่าคานาตะ
อ่ะ จินตนาการของนักเรียน กว้างมากอะไรก็ได้ ให้อยู่ในขอบข่ายของเป็น Super Hero ที่จะมาช่วยคนนึกภาพออกไหมคะ ออกไหม
ครูค่ะช่วยกลับไปหน้าที่ครูสั่งให้หน่อยได้ไหมคะ
อะไรนะ อะไรนะ
ช่วยกลับไปที่หน้าครูที่สั่งหน่อยได้ไหมคะ
หาหน้าครูที่สั่งนะทุกคนแคปนะแคปคำสั่งนะ อ่า
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ
อ่ะแคปนะ อ่ะทุกคนแคปคำสั่งนะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
คุณนุกจะได้ดูว่าแต่ละคนอยากจริง ๆ แล้วอ่ะอยากเป็นอะไร
อยากเป็น
แล้วแล้ว Super Hero นี้เขียนได้นะว่า สร้างขึ้นมาเพื่อทำประโยชน์อะไรให้กับสังคม เออหนูจะสร้างขึ้นมาเพื่อมีประโยชน์อะไรอย่างเช่นในวิดีโอเนี่ยเขาสร้างมาเพื่อปกป้องคุณแม่ของเขาใช่ไหมคะ อ่ะ เราไม่ต้องเลียนแบบเขาก็ได้เราทำอย่างอื่นที่แบบมันจินตนาการแบบมันไกลกว่านี้ได้ อาจจะเป็น Super Hero ตัวใหม่ที่ไม่เคยมีในในโลกนี้เลยก็ได้ เออ
ของผมสร้างมาเพื่อปกป้องธรรมชาติ
อ่าได้ปกป้องธรรมชาติได้ลูก เดี๋ยวคาบหน้า เดี๋ยวคุณนุกจะดูผลงานปุ๊บเดี๋ยวคาบหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรที่แบบ แปลกๆบ้างน่าสนใจของแต่ละคน
แปลงร่างเป็นมดเขียววีสาม
เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาดูกันในคาบหน้านะ นัทธิดายกมืออ่ะหนูหนูพูดเลยค่ะ อ่ะนัทธิดายกมือแล้วก็ออกจากการประชุมไปแล้วนะคะ อ่ะทุกคนแคปคำสั่งแล้วนะทำลงในกระดาษร้อยปอนด์นะลูกนะ
แล้ว
ทำในกระดาษร้อยปอนด์หรือว่า เอ สี่ เอ สี่ ก็ได้นะลูกนะ แล้วก็ระบายสี
ผมใช้ เอ สี่ ดีกว่า เอ สี่ ดีกว่า
มีใครเล่นแวน
ฮีโร่ไงจะเป็นอะไร
ผมทำในร้อยปอนด์
เดี๋ยวเปิดให้ดูว่า
ฉันฉันที่สไปเดอร์แมนได้ไหม
ได้ แต่ว่าเอาลูกอะอาจจะมีใยแบบเป็นเหล็กใยเป็นแบบ ไม่ต้องเป็นใยแมงมุม
ช่วยคน ผู้ช่วยคน
อ่ะครูปูส่งกล้อง
จะทักทายเด็กๆสิห้องพี่เขานั่งไหมเนี่ย
ไวรัสอายิโนโมโตะผลิตจากวัสดุ
อ่ะทุกคน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อ่ะเห็นครูปูไหมคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะครูปู หนูขอเห็นหน้าแค่ ครูค่ะหนูไม่เห็น
สวัสดีค่ะเห็นคุณครูไหมคะ
เราเรียนเรื่องอะไรกันเรียนแนะนำวิชาชีพเรื่องอะไร
เรียนแนะแนวเรื่องอะไรกัน
ครับ ผมไม่ไม่เห็นหน้า
Super Hero
Super Hero เหรอ
ครับ แต่ผมไม่เห็นหน้า
โอเคตั้งใจเรียนนะ
ไม่เห็นหน้าครู
ตั้งใจสอนมากไปแล้วคุณครูแวะมาเรียนแป๊บนึงสวัสดีจ้า แต่เช้า โอเคเกี่ยวหน่อยนะได้ค่ะ แม่ที่ฝากมา
คาคาชิ
ทุกคนอ้าว ทุกคนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคุยยังไม่ไป ทุกคนเช็คชื่อพิมพ์ชื่อชั้นเลขที่ตัวเองมาใหม่ก่อน เพราะว่าอันนั้นมันเลื่อนไปแล้ว อ่ะพิมพ์มาตอนนี้นะชื่อชั้นเลขที่เช็คชื่อนะ คีรากรยกมือทำไมลูก อ่ะพิมพ์มาพิมพ์มา
ครูครับหัวข้อเอาหัวข้ออะไรอะครู
เอาหัวข้อ Super Hero ที่ฉันอยากเป็น Super Hero อะไร Super Hero ที่ฉันอยากเป็นคือซุปเปอร์ จุดจุดจุด Super Hero ปั้นข้าวเหนียวไม่ใช่
คุณครูครับผมออกแล้วนะผมพิมพ์ชื่อแล้วนะครับ
จิ้มแจ่วไม่ใช่ อ่ะพิมพ์ชื่อแล้วออกไปวาดได้เลยนะเดี๋ยวคุณนุกจะรอดูนะ
จ้า
ใครเห็นชื่อตัวเองขึ้นแล้วออกได้เลยนะลูกนะ ครับ บ๊ายบายเจอกันคาบหน้านะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ เดี๋ยวมาริโอคุณนุกจะคุมวาดเลยนะ
ครูค่ะรูปภาพ Super Hero ให้ระบายสีด้วยใช่ไหมคะ
เนี่ย